สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้ก็ เราก็มาเจอกันอีก นะฮะเป็นเหรียญ เกี่ยวกับ นะ พระเจ้าแผ่นดินเรา เป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ นะ ผมว่า ท่านเป็น เขาเรียกอะไรนะ แค่รูปภาพของท่านหรือปฏิทินที่ท่านมี ที่บ้านเนี่ยนะเขาเรียกว่ารูปที่มีทุกบ้านเนี่ย โอ้โหนี่ก็ ด้วยบารมีนะเขาเรียกว่าด้วยบารมี บารมีของท่านนะครับ ใครมี เหรียญกระสาบเก่าธนบัตรเก่า หรือรูปอย่างเงี้ยพระเหรียญอย่างเงี้ยที่เป็นรูปหน้าท่านนะ นะครับ ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยเก็บรักษาให้ดีๆเพื่อนๆ อย่างน้อยเนี่ยนะ มันเป็นอะไรที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจเราคนไทยได้ นะครับ ถึงบางอย่างเนี่ยเราไปคิดเป็นมูลค่าไม่ได้แต่ถ้า มีความสำคัญทางจิตใจเราไหมเนี่ย มันสูงมาก มันสูงมากเพื่อนๆ ดีกว่าท่านไปไหว้เกจิอาจารย์บางท่านหรือบางองค์ที่บางทีเนี่ย นะ ผมไม่รู้ดิ ผมว่าผมไหว้รูปพระในหลวงรัชกาลที่เก้าดีกว่ากับเกจิที่มีรูปลงมาบางองค์อันนี้บางองค์นะไม่ใช่ทุกองค์ ถึงองค์ดีๆก็มีเยอะแยะ แต่อันนี้พูดให้เป็นแบบคร่าวๆนะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมและติดคอได้เลยช่วยจะเชื่อมด้วย ด้วยพุทธคุณนะรุ่นนี้เนี่ยก็มีพิธีปลุกเสกอย่างใหญ่โตโมโหฬารเหมือนกัน และเชิญพระบรมสารีริกของท่านเข้ามาอยู่ในเหรียญเนี่ย นะครับไม่ธรรมดา ฉะนั้นเนี่ยไปดูประวัติให้ดีๆเพื่อนๆนะรุ่นนี้เนี่ยนะ โอ้โหไม่ธรรมดาครับ แต่ว่าเป็นพระที่อย่างว่าแหละพระสร้างเยอะเพราะว่ามันเจตนาก็คือ หาทุนมาสร้างโรงพยาบาล นะครับหาทุนมาสร้างโรงพยาบาล อันนี้ก็เป็นเจตนาที่ดีนะสำหรับผู้ที่สร้างการหาทุนพวกนี้เราก็เนี่ยหาปลุกเสกและทำเหรียญออกมา คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาทุกที่แหละครับ นะอย่าว่าแต่ว่านั่นแหละทุกที่อ่ะ เวลา อยากจะบูรณะ นะครับศาสนสถานอย่างวัด หรือจะสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนอะไรสมัยก่อนก็ วิธีหาทุนก็คือ นะครับก็ถือทำอย่างเงี้ยครับออกเป็นพระขึ้นมา บางถูกไหม ถูกไหมอันนี้เรื่องจริงเพื่อนๆมันเป็นเจตนาที่แบบว่าการหาทุนโดยที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนก็ได้ได้ประโยชน์ร่วมกันคุณบริจาคเงินมานะคุณก็ได้พระเครื่องดีๆ นะครับ ได้ได้พระเครื่องดีๆไปเก็บไปบูชา ถูกไหม นี่คือเจตนาของ ของผู้ที่ทำผมถือว่าดีนะดีนะ ดีนะ นะครับดี เราเป็นการระดมทุนโดยการที่มีผลตอบแทนร่วมไงคุณเอาเงินมาบริจาคคุณก็ได้ของ ที่มีมูลค่านะครับ ไปเก็บ ถูกไหมครับ ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะ ก็ถือว่าดีมากนะดีมากมันมีราคารุ่นนี้มันมีเนื้อเงินกับเนื้อเนื้อถือเป็นเนื้อเงินกับเนื้อนวะ ผมไม่แน่ใจว่ามีเนื้อทองคำอะไรด้วยหรือเปล่าแต่ที่เขา ในในใน ตลาดที่เล่นๆกันเห็นกันอยู่เยอะๆก็มีเนื้อเงินน่ะกับเนื้อนวะ นะถ้าเนื้ออื่นไม่มีนะผมไม่รู้นะเนื้อทองแดงมันน่าจะมีมันจะมีนวะกับเงินนะที่เห็นอยู่มากๆแต่เนื้อทองคำอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็ ก็ไปหาข้อมูลกัน นะครับผมบอกว่าวันเนี้ย นะ ที่เอามาให้ดูเนี่ยเพื่อจะได้ทบทวนความจำเพื่อนๆได้ว่าเออ นะ รุ่นนี้เนี่ยนะมันมีการสร้างมันมีประวัติมันมีอะไรที่ น่าสนใจ และเหรียญรุ่นเนี้ยมีประสบการณ์ด้วยคนเอาไปติดตัวไปใช้แล้วแคล้วคลาดปลอดภัยนะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยเกจิที่เอามาปลุกเสกรุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดาเยอะหลายท่านดังๆเลย นะในคือดังแห่งยุคอะยุคนั้นอะ นี่อายุก็สี่สิบกว่าปีกับห้าสิบปีนะนะ ถ้าเจอรีบเก็บ เพื่อนๆครับถ้าเจอแล้วรีบเก็บเลย ไม่ต้องลังเลใจเลยผมจะบอกให้นะไม่ต้องลังเลใจ ท่านเห็นเฮ้ยอย่างนี้หน้าพระเจ้าแผ่นดินนะผมจะบอกให้ถ้าเห็นหน้าพระเจ้าแผ่นดินรอเก้าอย่างเงี้ย เก็บเลยครับ อย่างน้อยพระบรมฉายาลักษณ์ท่านนี่ก็ มีบารมี นะมี พุทธคุณอยู่แล้วผมเชื่อในใจผมนะผมเป็นคนหนึ่งอ่ะผมนับถือท่าน ท่านมาก นะผมมีรูปยงใหญ่ๆในห้องพระผมเนี่ยใหญ่มาก ผมเก็บแล้วผมก็เข้าห้องพระผมก็ยกมือกราบเขาเรียกว่าให้ความเคารพต่อท่านเสมอเสมอ นะครับแล้วก็จำติดตาทุกครั้งเวลา เรานั่งดูทีวีเนี่ยผมจะน้ำตาไหลเห็นพระท่านเสด็จไปไหนมาไหนแล้วท่านออกทีวีเนี่ยจนกระทั่งถึงวาระที่ท่านแก่ท่านป่วยก็จริงอ่ะท่านออกมานั่งแล้วพูด นะ เราเห็นเรายัง ชื่นชมในพระบารมีและน้ำตาไหลอ่ะคุณเคยเป็นเหมือนผมไหม เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าบารมีไง ท่านเห็นคนไหนที่แบบว่าท่านตื้นตันใจท่านรู้สึกว่าโอ้โหบุคคลคนนั้นนั่นแหละเขาเรียกว่ามีบารมีนะพวกนั้นน่ะ นะเป็นบารมีเหมือนในหลวงรอเก้าเราเนี่ยนั่งดูในทีวีน้ำตายังไหลคนยังร้องไห้นะ นี่เขาเรียกว่าบารมีที่สูงส่งมากแค่พระบรมฉายาลักษณ์ท่าน เราเอาไปบูชานี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วผมจะบอกให้เพื่อนๆนะขอให้มันท่านอยู่ในในอย่างเงี้ย แต่ถ้าเอาไปห้อยคอไปติดตัวโอ้โห นะผู้พระกษัตริย์ต่างๆที่เป็นคนไทยเนี่ยที่เป็นพระ นะอย่างพระนเรศวร นะพระเจ้าตากสินอะไรต่างๆที่เราเห็นบ่อยๆนะครับเนี่ย เวลาอัญเชิญพวกนี้เขาต้องมีพิธีการนะมีพิธีมีอะไรไม่ใช่แบบอยากจะเชิญก็เชิญต้องขอพระบรมราชานุญาต นะครับต้องโอ้ขั้นตอนไม่ใช่น้อยๆที่จะเอามาลงในเหรียญนะให้คนปล่อยให้คนเอาไปเช่าเอาไปดูเอาไปบูชาเนี่ย นะ ฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้อง ลังเลใจเลยนะครับเจอแล้วเก็บเลยนะ โอเคนะเราดูเหรียญกันนิดนึงนะครับลักษณะของเหรียญก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเนี่ยอย่างนี้สวยมากไม่มีริ้วรอยคุณดูดูอย่างเงี้ยครับดูความคมชัดเห็นไหมความโอ้โหเห็นไหมการปั๊มนะเนี่ยงานแบบเนี้ย งานสี่สิบปีอะนะสี่สิบกว่าปีเกือบห้าสิบปีถ้าท่านเก็บอย่างนี้ได้เนี่ยโอ้โหผิวแบบ นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยถือว่าเก็บแล้วสวยเนี่ยเห็นไหม นะมีพปลเห็นไหมมีพศบอกนะครับ คือไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ นะ นะ คลาสสิกนะผมว่าการทำเห็นไหมการแกะแกะของเขาเรียกแกะพิมพ์เนี่ย โอ้ดูดิ มีนูนสูงนูนต่ำมีคลื่นอ่ะเห็นไหมเห็นไหม นะ เนี่ยครับ งานอย่างเงี้ย นะ งานอย่างเงี้ย นะ ของก๊อปเนี่ยท่านก็ดูถ้ามันก๊อปมาแล้วทำมันก็จะไม่ได้สวยแบบคมแบบนี้แล้วก็เห็นไหม แค่คือเราดูงานอย่างเงี้ยนะดูให้เป็นนะครับ สังเกต นะ การตัดตัดเป็นยังไง นะ คือรุ่นนี้ผมมีหลายเหรียญอยู่นะเดี๋ยวนะผมหาอีกทีหนึ่งนิดหนึ่ง แต่ผมใส่ซีลอ้อผมมีดี ผมมีอีกเหรียญนึงเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนดูคู่กัน ผมมีอยู่สี่ห้าแต่ก่อนผมผมเช่าโอ้ยเหรียญผมเช่าแพงเหมือนกันนะผมจำได้ว่าผมเช่าเหรียญละสองพันกว่าบาทนะตอนที่ท่านสวรรคตใหม่ๆอ่ะ เพื่อนๆก็เอามาปล่อยก็เออเว้ยกลัวจะไม่ทันเขาเอาซะเยอะ นะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ราคาก็อาจจะ drop ลงไปก็ไม่เป็นไรหรอกเราเก็บไว้พุทธคุณ นะเพื่อนๆดูนะนะอย่างเงี้ย เหรียญมีสองเหรียญนะ เนื้อเห็นไหม เนื้อเนื้อเขาเรียกเนื้อนวะเหรียญแดงชมพูเลยไหมสวยเห็นไหม เก็บรักษาอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูดิ สวยไหมสวยไหม นะ เห็นไหมแดงแบบว่า นะอย่างนี้เขาเรียกว่าแบบสวยมากสวยมาก สวยมากเพื่อนๆเห็นไหมสวย นี่เก็บให้เก็บอย่างนี้เพื่อนๆเก็บอย่างเงี้ยสวยๆอย่างเงี้ย นะ เห็นไหมเห็นไหมความคมชัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเก็บได้ก็เก็บแบบเนี้ยเก็บสวยๆอย่างเงี้ย เพื่อน ผมมีอยู่แบบ นะ เขาดีราคาไม่แพงอย่างเงี้ยแต่ว่าพุทธคุณนี่ไม่ต้องห่วงแค่พระบรมฉายาลักษณ์ก็ถือว่า นะครับถือว่าสุดยอดแล้วอ่ะ นะสุดยอดแล้วนะที่ท่าน นะ ที่ท่านมีพระบรมฉายาลักษณ์อย่างเงี้ยสุดยอดแล้วเพื่อนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ